ตลอด
อาการที่ออกคือน้ำมูกไหล
ใช่ครับ คันจมูกตลอด ถ้าเกิดว่าสมมุติว่าอยู่ในห้องแอร์นะครับ แล้วมีอาการชื้นหรือว่ามีการอับมีฝุ่นนิดๆเหมือนกันครับ
อืม
จะเริ่มรู้สึกหายใจไม่ออก ด้วยซ้ำเคราะห์มากกว่านั้นก็คือเป็นหอบหืดด้วยครับตอนหอบหืดขึ้นเนี่ยรู้สึกว่ามันมันเป็นช่วงที่แบบชีวิตมันเลวร้ายมันรู้สึกว่าตัวเองจะต้องทำยังไงก็ได้เพื่อที่จะให้อากาศเข้าไปในตัวเองให้ได้
เออ
หายใจแบบให้ลึกที่สุดนะครับ ประมาณเพียงแค่
อืม
ห้า วินาทีครับ มันก็จะหมด
เออ
นะครับเวลาที่มันขึ้นก็คือขึ้นทั้งคืนจนถึงแบบเช้า แล้ววันต่อมาก็จะทรุดเลยฮะ
ครับ
เป็นไข้หนักไปเลย
อืม อืม
นอนเนี่ยจะเหลือแค่จมูก นอกนั้นจะต้องคุมให้หมดทุกอย่าง
อืม
คือจะไม่สามารถโดนอากาศได้เลย
โอ้โห
นะฮะ เพราะฉะนั้นผมก็เลยลองทีเดียวเลยคืนแรก สี่เม็ดอ่ามันไม่ใช่ยาทำทำไมมันหายเร็วขนาดนั้น ก็ดูข้างขวดมันก็ไม่มีสารเคมีใช่ไหมครับ
ครับ
ไม่เชื่อ ก็เลยทานประมาณสักอาทิตย์หนึ่งก็ทุกครั้งก่อนนอนวันละสี่เม็ด ผมอยากจะลองว่าฤทธิ์ที่มันทำกับผมเนี่ยมันช่วยได้ขนาดนั้นจริงๆเหรอเพราะว่าไอแอนโทเฟสหรือไม่ก็ไอยาโคเฟใช่ไหมฮะที่แบบผมทานมันหยุดทันที
มันหายทันทีเออ
ใช่ไหมฮะแต่ไอตัวบิมเนี่ยมันทำไมถึงถึงหยุดได้ทันทีแล้วผมทานต่อเนื่องกันมาประมาณสักเดือนกว่าเนี่ยผมเข้ามาที่เนี่ยผมไม่จามเลยอะ
ทำไมมันถึงหยุดทันทีได้เหมือนกัน อืม
วันแรกที่ผมเข้ามามาที่เนี่ยผมเข้ามาปุ๊บเนี่ยผมมานั่งที่นี่ได้ไม่ถึงประมาณชั่วโมงหนึ่งอะครับ อาการผมจะจามน้ำมูกไหลต้องสั่งน้ำมูกตลอดกลายเป็นว่าตอนนี้ผมเดินเฉียดใกล้น้ำหอมได้ครับ
แต่วันนี้นี่ก็คือยังบิมต่อเนื่องละ
ครับ
แล้วก็ไม่ได้ไม่ได้ทานยาไม่ต้องใช้ยาหมอ
ก็ ไม่ได้ใช้ยาเลยครับ
Operation bim หรือ Balancing Immunity นะครับ คือกระบวนการที่คณะนักวิจัย ได้ทำการสกัดสารสรรพคุณสูง จากผลไม้และธัญพืชของไทย มาผสมกันในลักษณะเสริมประสิทธิภาพ เพื่อให้ดูแลสุขภาพของร่างกายให้แข็งแรง ผลิตภัณฑ์อาหารจาก Operation bim ไม่ใช่ยานะครับ จึงไม่ได้ไปจัดการกับอาการผิดปกติต่างๆในร่างกาย โดยตรง แต่ไปปรับระดับภูมิคุ้มกันของร่างกายให้สมดุล แล้วร่างกายก็ดูแลและจัดการกับอาการผิดปกติเหล่านั้นตามธรรมชาติครับ